เรียงลงมาก็พี่เลยล่ะอ่า
ไม่ต่างกันเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ ลูกศร บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นที่ หก ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ KhowjowBNK โฟร์ตี้เอท รุ่นที่ หก ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ InkchaBNK โฟร์ตี้เอท รุ่นที่ หก ค่ะ
สวัสดีค่ะ Rose บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นที่ หก ค่ะ สวัสดีค่ะ PraewBNK โฟร์ตี้เอท รุ่นที่ หก ค่ะ สวัสดีค่ะ CartoonBNK โฟร์ตี้เอท รุ่นที่ หก ค่ะ
สวัสดีค่ะ MintBNK โฟร์ตี้เอท รุ่นที่ หก ค่ะ
สวัสดีค่ะ MirinBNK โฟร์ตี้เอท รุ่นที่ หก ค่ะ
สวัสดีค่ะ MailBNK โฟร์ตี้เอท รุ่นที่ หก ค่ะ
สวัสดีค่ะ BlytheBNK โฟร์ตี้เอท รุ่นที่ หก ค่ะ สวัสดีค่ะ GrapeBNK โฟร์ตี้เอท รุ่นที่ หก ค่ะ
สุดยอดนะฮะนี่คือบรรยากาศการเปิดตัว สิบเอ็ด คนที่ไล่อายุเหรอเมื่อสักครู่นี้
ใช่ค่ะ
เราไล่อายุจากน้อยไปมาก
แน่นอนแน่นอน
ใช่ไหม
คนแรกคืออายุน้อยสุด
อ๋อเหรอ
ใช่
เด็กสุดเลย
ใช่ค่ะ